สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ThaiMyth ช่องที่พาคุณย้อนรอยประวัติศาสตร์ และถ่ายทอดเรื่องราวที่หล่อหลอมตัวตนของคนไทย วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวสุดเข้มข้นในหัวข้อ ย้อนรอย ว้าแดงรบกับไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สู่ข้อพิพาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การต่อสู้ที่ดุเดือดในอดีตจะบอกอะไรกับเราในปัจจุบัน มาร่วมค้นหาคำตอบไปด้วยกันครับ ย้อนรอย ว้าแดงรบกับไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สู่ข้อพิพาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดอะไรขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่ทำให้ชายแดนไทยพม่าร้อนระอุด้วยเสียงปืน ในช่วงเวลาที่ทิวเขาและแนวชายแดนไทยพม่าดูเงียบสงบ แต่ทว่าในความสงบนี้กลับซ่อนความตึงเครียดที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ นี่คือเรื่องราวของทหารไทยผู้ยืนหยัดปกป้องแผ่นดิน และการปะทะอันดุเดือดกับกองกำลังว้าแดง กลุ่มที่เคยถูกขนานนามว่าเงาทมิฬแห่งชายแดนพม่า วันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่ฐานปฏิบัติการบ้านโป่งไฮ จังหวัดเชียงราย ทหารพรานจู่โจมไทยได้เผชิญหน้ากับทหารว้าแดง หลังจากที่กลุ่มทหารว้าแดงหลุดล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทย เพื่อทำภารกิจสอดแนมการเคลื่อนไหวของกองทัพไทย การเผชิญหน้าในครั้งนี้ทำให้เกิดการปะทะรุนแรงระหว่างทหารไทยและว้าแดง สัญญาณการขัดแย้งที่ยังคงดำเนินมาหลายปี ทหารพรานของเราไม่เคยยอมแพ้ แม้ว่าว้าแดงจะมีกำลังและอาวุธที่หนักหน่วง แต่ทหารไทยได้ต่อสู้ด้วยความกล้าหาญและปกป้องแผ่นดินของเราอย่างไม่ยอมให้ใครล้ำแดน นี่คือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ที่กลายเป็นการทดสอบทั้งความกล้าหาญและจิตใจของทหารไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ฉากหลังของความขัดแย้ง กลุ่มว้าแดง หรือ United Wa State Army เกิดขึ้นจากรากฐานของชนกลุ่มน้อยในพม่าที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานในการต่อสู้เพื่อเอกราชในพื้นที่ของตนเอง แต่ภายใต้การนำของผู้นำที่ทรงอิทธิพลอย่างเวยเซียกัง ว้าแดงได้กลายเป็นชื่อที่โด่งดังในฐานะผู้ผลิตและค้าขายยาเสพติดรายใหญ่ ด้วยอำนาจของเวยเซียกัง เขาสามารถสร้างเครือข่ายทั้งทางการทหารและเศรษฐกิจ ส่งผลให้ว้าแดงมีบทบาทสำคัญในภูมิภาค โดยเฉพาะการเป็นกองกำลังรับจ้างให้กับรัฐบาลพม่า เพื่อต่อกรกับชนกลุ่มน้อยกลุ่มอื่นในพื้นที่พม่าเอง ว้าแดงไม่ได้เพียงแค่ถืออาวุธปกป้องตนเอง แต่ยังถูกใช้งานเป็นเครื่องมือทางการเมืองและการทหาร รัฐบาลพม่าเปิดทางให้พวกเขาผลิตยาเสพติด และควบคุมพื้นที่ในรูปแบบกึ่งอิสระ เพื่อแลกกับความร่วมมือในการปราบปรามกลุ่มกบฏที่ต่อต้านรัฐบาลกลาง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ความตึงเครียดระหว่างชายแดนไทย พม่าเพิ่มสูงขึ้น ว้าแดงที่เคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ชายแดน เริ่มล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยบ่อยครั้ง บางครั้งด้วยเป้าหมายสอดแนมข้อมูล บางครั้งเพื่อแสดงอำนาจไทยและพม่าเคยมีข้อตกลงร่วมกันในการป้องกันการล้ำแดน แต่ข้อตกลงเหล่านั้นกลับถูกละเมิดอย่างต่อเนื่อง ว้าแดงที่อยู่ภายใต้การสนับสนุนของพม่า สามารถปฏิบัติการได้โดยแทบไม่มีการยับยั้ง ทำให้สถานการณ์กลายเป็นความไม่เป็นธรรมที่ไทยต้องเผชิญ จากแผนที่ชายแดนไทยพม่า เราเห็นแนวชายแดนที่คดเคี้ยวซับซ้อนเต็มไปด้วยป่าเขาและพื้นที่ห่างไกล สิ่งเหล่านี้กลายเป็นเส้นทางของการเคลื่อนไหวและปฏิบัติการของว้าแดง ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและพม่าในบริบทนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ความร่วมมือ แต่ยังเต็มไปด้วยความขัดแย้งที่ซ่อนเร้นอยู่ในเงาของข้อตกลง และการสนับสนุนจากฝ่ายที่มีอำนาจเหนือกว่า ความเงียบสงบของชายแดน กลับเต็มไปด้วยความหวาดระแวง และการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด ทุกอย่างกำลังนำไปสู่การปะทะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ การจับกุมที่จุดชนวน วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ฐานปฏิบัติการของทหารพรานจู่โจมที่บ้านโป่งไฮ อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย กำลังอยู่ในช่วงเฝ้าระวังเข้มงวด ท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดบนแนวชายแดนในเช้าวันนั้น ทหารพรานตรวจพบผู้บุกรุกสองคนในพื้นที่ พวกเขาคือทหารว้าแดงที่ลักลอบข้ามแดนเข้ามาในเขตไทย ทั้งคู่ถูกจับกุมในทันที หนึ่งในนั้นคือบุคคลสำคัญที่ไม่คาดฝันลูกชายของผู้บัญชาการฐานว้าแดงในฝั่งพม่า การจับกุมครั้งนี้นำมาซึ่งบรรยากาศที่ตึงเครียดในฐานที่มั่น ขณะเจ้าหน้าที่ไทยเริ่มต้นสอบสวนผู้ต้องหา ข้อมูลที่ได้รับชี้ว่าพวกเขาไม่ได้ลักลอบเข้ามาโดยบังเอิญ แต่มีภารกิจในการสอดแนมการเคลื่อนไหวของทหารไทย เสียงคำสั่งและคำถามดังเป็นระยะในห้องสอบสวน ทหารพรานรู้ดีว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอาจนำมาซึ่งความเสี่ยงครั้งใหญ่ แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าการจับกุมเพียงสองคนนี้จะกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่จุดไฟแห่งความขัดแย้ง ใครจะคาดคิดว่าการจับกุมสายลับเพียงสองคนจะกลายเป็นชนวนที่จุดไฟสงครามข้ามชายแดนครั้งใหญ่ ในยามค่ำคืน ขณะที่ทหารในฐานเตรียมตัวเฝ้าระวัง เสียงฝีเท้าที่หนักแน่นของผู้บัญชาการฐานสะท้อนให้เห็นถึงความกังวลที่ก่อตัวขึ้น ท่ามกลางความเงียบงันที่แฝงไว้ด้วยความไม่แน่นอน เหตุการณ์ที่ตามมาได้เปลี่ยนค่ำคืนอันมืดมิดนี้ไปตลอดกาล การปะทะครั้งแรก ค่ำคืนที่ระเบิดเสียงปืน ค่ำคืนวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ฐานบ้านโป่งไฮถูกปกคลุมด้วยความมืดมิด เสียงลมพัดผ่านยอดไม้สูง แต่ทหารพรานที่ประจำการต่างสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ ไม่นานนัก ความเงียบก็ถูกทำลายลง กองกำลังว้าแดงกว่า หนึ่งร้อย นาย พร้อมด้วยทหารอาสาสมัครพม่า บุกจู่โจมฐานบ้านโป่งไฮอย่างฉับพลัน จุดประสงค์ชัดเจนพวกเขาต้องการชิงตัวเชลยกลับไป เสียงปืนคอและปืนกลดังสนั่นทั่วแนวชายแดน แสงระเบิดวาบวับสะท้อนผ่านความมืด ขณะที่ทหารพรานไทยตอบโต้ด้วยทุกอาวุธที่มีในมือ เรารู้ว่าหากฐานแตก มันไม่ใช่แค่เรา แต่คือศักดิ์ศรีของชาติที่ถูกทำลาย เสียงบรรยายของทหารพรานผู้รอดชีวิตสะท้อนถึงภารกิจที่ใหญ่กว่าแค่การรักษาชีวิต การปะทะดำเนินไปอย่างดุเดือด ทุกกระสุนที่ถูกยิงออกไปคือเดิมพันแห่งเกียรติยศ การประสานงานระหว่างกองกำลังในพื้นที่เกิดขึ้นอย่างฉับไว อาวุธหนักจากกองกำลังผาเมืองถูกระดมยิงสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง หลังการสู้รบที่ยาวนาน ว้าแดงซึ่งได้รับความเสียหายอย่างหนัก จำต้องล่าถอยกลับไปยังฝั่งพม่า เสียงปืนค่อยๆสงบลง ทิ้งไว้เพียงกลิ่นควันปืนและร่องรอยของความเสียหาย ฐานบ้านโป่งไฮยังคงยืนหยัด แม้จะถูกทดสอบด้วยการบุกโจมตีที่รุนแรง แต่ความสามัคคีและความมุ่งมั่นของทหารพราน ทำให้ค่ำคืนแห่งการปะทะนี้ กลายเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องอธิปไตยไทย การกลับมาของว้าแดง การโจมตีครั้งที่สองและสาม ไม่นานหลังจากความเงียบสงบที่ฐานบ้านโป่งไฮ ว้าแดงกลับมาพร้อมกำลังเสริม ครั้งนี้เป็นกองกำลัง สามสิบ นายที่ติดอาวุธหนัก รวมถึงปืนคอขนาดใหญ่ เพื่อเตรียมโจมตีอย่างเต็มรูปแบบ การปะทะครั้งที่สองเริ่มขึ้นในช่วงรุ่งเช้า เสียงปืนคอของว้าแดงดังก้องกังวานข้ามแนวชายแดน ทหารพรานที่รักษาการอยู่ต้องรับมือกับการโจมตีอันดุเดือด แต่ด้วยความชำนาญและยุทธวิธีอันเฉียบแหลมของผู้บังคับบัญชากำลังเสริมจากทหารผาเมืองสามารถตีตลบหลังว้าแดงได้อย่างแม่นยำ การล่าถอยของว้าแดงครั้งนี้ไม่ได้หมายถึงชัยชนะเพียงชั่วคราว ทหารพรานแต่ละนายต่างตระหนักดีว่าศึกครั้งต่อไปกำลังรออยู่ เสียงบรรยายของผู้บังคับบัญชาถ่ายทอดความรู้สึกในสนามรบ ทุกนัดที่ยิงออกไปไม่ใช่เพียงเพื่อชัยชนะในสนามรบ แต่เพื่อส่งสัญญาณให้โลกรู้ว่าแผ่นดินนี้เราไม่มีวันยอมให้ใครครอบครอง ไม่ถึงหนึ่งวันหลังการโจมตีครั้งที่สอง ว้าแดงกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ยิ่งใหญ่และรุนแรงกว่าเดิม กองกำลังเสริมเข้ามาเป็นจำนวนมาก พร้อมด้วยปืนคอขนาด แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตร ที่ยิงถล่มฐานบ้านโป่งไฮอย่างหนัก เสียงระเบิดสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วบริเวณ ท่ามกลางความตึงเครียด ทหารไทยตัดสินใจใช้ยุทธวิธีหนักหน่วงขึ้น ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ถูกระดมยิงตอบโต้ใส่ฐานว้าแดงในฝั่งพม่า ลูกกระสุนทุกลูกพุ่งสู่เป้าหมายอย่างแม่นยำ ฐานทัพของว้าแดงถูกทำลายจนพินาศ เมื่อเสียงปืนใหญ่สงบลง ภูมิทัศน์ชายแดนที่เคยเป็นแนวปะทะกลับมาเงียบสงัดอีกครั้ง ว้าแดงซึ่งสูญเสียอย่างหนักต้องถอนกำลังกลับไป การโจมตีครั้งที่สามจบลงด้วยชัยชนะของทหารไทย ทิ้งไว้เพียงความภูมิใจและความพร้อมในการปกป้องแผ่นดินที่ไม่เคยลดน้อยลง ชัยชนะของไทย ศักดิ์ศรีที่ยิ่งใหญ่ ชัยชนะในสมรภูมิบ้านโป่งไฮไม่ได้มาจากโชคช่วย แต่คือผลลัพธ์ของการประสานงานอย่างเป็นเอกภาพ การตัดสินใจอย่างรวดเร็วและเฉียบขาดของผู้บัญชาการในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความกดดัน เสียงวิทยุที่เชื่อมโยงระหว่างฐานทัพไทยทุกแห่งคือเส้นชีวิตของการรบครั้งนี้ ในช่วงเวลาสำคัญ ปืนใหญ่ไทยถูกระดมยิงเข้าสู่เป้าหมายอย่างแม่นยำ ลูกกระสุนแต่ละนัดทะยานสู่ฐานว้าแดงในฝั่งพม่า เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว และเปลวไฟที่ลุกไม่เป็นเครื่องหมายของการล่มสลายของกำลังศัตรู ผลลัพธ์ของการต่อสู้อันดุเดือดคือชัยชนะอันน่าภาคภูมิ ว้าแดงสูญเสียกำลังพลจำนวนมาก ทั้งผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ ในขณะที่ฝ่ายไทยสามารถรักษาอธิปไตยเหนือแผ่นดิน โดยไม่มีผู้ใดเสียชีวิตหรือบาดเจ็บ ศักดิ์ศรีของชาติไทยยังคงยืนหยัดเหนือคำดูหมิ่น หรือการรุกรานใดๆ สายลับว้าแดงที่ถูกจับเผยคำพูด ซึ่งสะท้อนความพ่ายแพ้ของพวกเขา ว้าแดงเจ็บหนักและสูญเสียมาก พวกเขาไม่อาจลุกขึ้นมาเทียบเคียงทหารไทยได้อีก ชัยชนะในครั้งนี้ไม่เพียงแค่ยืนยันถึงความแข็งแกร่งทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรีของชาติไทย ที่ไม่เคยยอมให้ใครมาล่วงล้ำแผ่นดิน ความสงบที่กลับมา แต่บทเรียนที่ยังอยู่ เมื่อเสียงปืนสงบลง ทิวเขาและแนวชายแดนที่เคยร้อนระอุก็กลับสู่ความเงียบอีกครั้ง ทว่าความเงียบนั้นเต็มไปด้วยการเตรียมพร้อมทหารไทยเพิ่มกำลังพลและยุทโธปกรณ์ตลอดแนวชายแดน เพื่อป้องกันเหตุการณ์ซ้ำรอย ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองกล่าวย้ำถึงความสำคัญของการรักษาความมั่นคง เรารู้ว่าสันติภาพไม่ใช่สิ่งที่ได้มาง่าย แต่เรายืนหยัดเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติอย่างสุดความสามารถ เราไม่อาจปล่อยให้การเสียสละของคนรุ่นก่อนเป็นเพียงอดีตที่ถูกลืม บทเรียนจากอดีตชี้ให้เห็นว่าการจัดการปัญหาชายแดนต้องอาศัยทั้งกำลังและการทูต ในขณะที่อาวุธให้คำตอบในสนามรบ การเจรจาคือกุญแจสำคัญที่ช่วยสร้างความยั่งยืน ชัยชนะในปี สองพันห้าร้ สี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์ในหน้าประวัติศาสตร์ แต่เป็นเครื่องเตือนใจถึงภาระหน้าที่ในการปกป้องแผ่นดินไทย ความสงบที่กลับมาไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเฝ้าระวังและรักษาความมั่นคงของชาติอย่างต่อเนื่อง การรบในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คือหลักฐานที่ยืนยันว่าอธิปไตยของชาติไทยไม่ใช่เพียงคำพูด หากแต่เป็นหัวใจที่ทหารไทยทุกนาย พร้อมเสียสละเพื่อปกป้องแผ่นดินเกิด เหตุการณ์ที่ชายแดนไทยพม่าครั้งนั้น แม้จะผ่านไปกว่าสองทศวรรษ แต่ก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นในการรักษาความมั่นคงบริเวณแนวชายแดน และในปัจจุบัน ความเคลื่อนไหวของกลุ่มว้าแดงที่กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ย้ำเตือนเราว่า ชายแดนไทยยังคงต้องเผชิญความท้าทายจากกลุ่มกองกำลังติดอาวุธ และข้อพิพาทที่ไม่เคยหายไป กองกำลังว้าแดงซึ่งขยายฐานปฏิบัติการ และเพิ่มกำลังพลในพื้นที่ชายแดนฝั่งตรง ข้ามอำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน สร้างแรงกดดันและตึงเครียดในภูมิภาค การเจรจาร่วมระหว่างไทยและเมียนมาถูกเร่งรัดเพื่อหาทางออกสันติวิธี แต่ความไม่แน่นอนยังคงอยู่ เราเรียนรู้จากประวัติศาสตร์คำกล่าวของผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองในวันนี้ชี้ให้เห็นถึงบทเรียนจากอดีตที่สอนเราว่าการปกป้องชายแดนไม่ได้มีเพียงกำลังรบ หากแต่ต้องใช้ความเข้าใจ ความอดทน และการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกับเพื่อนบ้าน พระอาทิตย์ตกดินเหนือแนวชายแดน สะท้อนภาพของความสงบที่ยังเปราะบาง แต่เต็มไปด้วยความหวัง จากการรบในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สู่ความท้าทายที่ยังดำเนินอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่คือเรื่องราวของหัวใจคนไทยที่ไม่เคยหยุดเต้นเพื่อชาติ เราภูมิใจในอดีต เรียนรู้จากประวัติศาสตร์ และพร้อมยืนหยัดเพื่ออนาคตของผืนแผ่นดินนี้ จบลงแล้วกับเรื่องราว ย้อนรอย ว้าแดงรบกับไทย จากสมรภูมิปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่ลุกโชนจนถึงวันนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ชายแดนไทยพม่ากลับมาตึงเครียดอีกครั้งครั้งนั้น ไทยสามารถยับยั้งการโจมตีและถล่มฐานว้าแดงจนพ่ายแพ้ แต่ถ้าความขัดแย้งเกิดขึ้นอีกในปีนี้ ไทยควรตอบโต้ว้าแดงอย่างไรถึงจะเหมาะสม มาร่วมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ครับ และอย่าลืมกดติดตาม ThaiMyth เพื่อไม่พลาดเรื่องราวประวัติศาสตร์สุดเข้มข้นที่จะมาอีกเรื่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ